อาจารย์ครับผมมาที่ไหนเนี่ย
อ้าวก็ตะกี้เพิ่งพูดไปตุ้ยอ่ะบอกว่าพี่ตุ้ยบอกกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน
ไม่ที่ถามคือจะไม่ให้ย่อยก่อนเลยเหรอ
เอ้ยย่อยไม่ได้
ต้องต่อเลยใช่ไหม
ขนมกัญญาช้าหมดอดกิน
อ่ะงั้นรีบเลยงั้นผมรีบด้วยมา
เออ แล้วก็ทำแบบสดๆทุกวันสวัสดีครับคุณแม่กัญญาครับสวัสดีครับ
นี่เจ้าของแน่ๆเลยสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
นี่เขาทำสดๆใหม่ๆแล้วจะช็อปอะไรนี่มาตรงนี้ได้เลยสบายๆ
อ่า
แล้วก็หยิบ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 เสร็จแล้วก็ช็อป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 เสร็จแล้วก็มาคิดตังค์ตรงนี้อ่า
มาจ่ายตังค์ตรงนี้อ่าถามคุณแม่หน่อยดีกว่า
ครับ
ถ้ามาร้านคุณขนมคุณแม่กัญญาต้องทานขนมอะไรอ่า
อ๋อ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้ามะม่วง ก็ทานข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
อ่า
เออ นี่ข้าวเหนียวกับมะม่วง
นี่เลย พูดง่ายว่าถ้ามาราชบุรีอยากกินขนมไทยต่างๆนานาชนิดต้องมาร้านคุณแม่กัญญา
อ่า ใช่
อ่า
นี่ขนมขี้หนู
รู้สึกทีวีทั่วประเทศไทยของเรามากันหมดแล้วมั้งเนี่ย
มาหมดแล้วครบทุกช่องแล้ว
เราก็เป็นหนึ่งในนั้น
ถูกต้อง
นะฮะร้านตั้งอยู่จุดไหนของราชบุรีครับแม่
อยู่หน้าอำเภอบ้านโป่งค่ะ อยู่บ้านโป่ง
ครับ มีเบอร์โทรศัพท์โทรถามทางหน่อยไหมแม่
ศูนย์แปดสามครับสองสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้า
อ่าถ้าเกิดหาร้านไม่เจอ
โทรเบอร์นี้เลย
อยากที่จะมาถึงโทรโทรมาได้เลย
ศูนย์ แปด สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าพี่ตุ้ยเลือกเลย
วางอยู่ตรงหน้าเราผมขออนุญาตถอดแมสนะอาจารย์นะ
อ่าแต่
มาผมขออันนี้แล้วกันขนม
ขนมตาลเบิกบานใจ
ขนมตาล เบิกบานใจนะสักเม็ดแล้วกันนะฮะ
เออ อ่าขนมตาลเบิกบานใจเป็นไงบ้าง
อือหือดีมากอาจารย์
เอาอย่างนั้นผมขอขนมต้มอ่า อืม
ชอบตอนอาจารย์อ้าปากแล้ว ขนมต้มเข้าไปในปากอาจารย์ปั๊บเขาให้แล้วตะล่อมเข้าไปแล้วใช้ปากงมอื
อื ม อืม ฟินมากถนัดมากเรื่องนี้
บอกเลยว่านอกเหนือจากขนมต้มขนมตาลยังมีข้าวเหนียวสังขยานะ
ข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีด้านในอันนี้เขาก็เอา
อืม นี่หน้ากุ้ง
หน้ากุ้งอันนี้นะ
หน้ากระฉีก
หน้านี่นะฮะแล้วก็มีขนมชั้นขนมเธอนี่
อืม
นะฮะอันนี้เป็นเพียง สี่ห้าหกเมนูที่เยอะแยะมากมายในร้านมีอีกเยอะมาก ขนมกัญญาเด็ด
กัญญาเด็ด